สวัสดีครับ ครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยว มีวิทยากรนะครับที่ให้ความรู้นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทมารู้ด้วยกันนะฮะกับ Super VIP นะครับสามสาวเดี๋ยวเราติดตามรับชมกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีนะฮะสำหรับนะครับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับใน Facebook Live ของเรานะฮะวันนี้นะครับพบกับพิธีกร3สาวสวยนะฮะ Super VIP นะครับก็จะมีโค้ชคุณหนูนะครับโค้ชวาวนะครับแล้วก็โค้ชเกตนะครับวันนี้มาเติมเต็มความรู้นะในเรื่องของสินค้าและผลิตภัณฑ์ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามา นะครับเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะฮะ3โค้ชนะครับเพิ่มเติมความรู้กันนะฮะในธุรกิจนะครับกลับมาโดยด้วยกันสิ่งสำคัญนะครับวันนี้นะฮะแจกด้วยนะครับแจกพิมพ์โกโก้นะครับแล้วก็แจกพิมพ์กาแฟด้วยนะฮะเข้ามาแล้วนะสวัสดีกันก่อนนะสวัสดีนะครับโค้ชจันของเรานะที่ชกรนะชวนกันมารวยสวัสดีพี่เกสสวัสดีคุณโค้ชรัตน์สวัสดีพิมพ์กาแฟเพชรบุรีนะครับ เข้ามาแล้วแนะนำตัวกันนะครับขออนุญาตนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขอเวลาอีก3นาทีนะกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานิดนึงเสียงที่รับฟังอยู่เป็นอย่างไรนะครับเสียงดังฟังชัดเสียงปกติรบกวนพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ ให้โค้ชสามสาวของเราทั้ง3ท่านนะครับขอดวงใจคนละดวงครับส่งกันมาฮะส่งกันมารัวๆโอ้โหกำลังใจอย่างหนาแน่นนะส่งมาแล้วนะครับรัวเลยนะรัวๆเลยนะครับส่งกันมาแล้วนะครับรัวๆเลยนะเมื่อพร้อมแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับสามสาวสุดสวยนะครับ กับโค้ชครูหนูโค้ชวาวและโค้ชเกตนะครับขอหัวใจพร้อมแล้วไป
นี่ด้านนี้เลย
นะครับพร้อมแล้วพบกับ3โค้ชสาวสวยของเราได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะโค้ชครูหนูค่ะ
โค้ชเกตค่ะ
โค้ชวาวค่ะ
วันนี้เราสามสาวสามสไตล์มาพบกับทุกท่านแล้วนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเราสามคนพร้อมที่จะให้ความบันเทิงใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ
เรามาให้ความบันเทิงกับทุกท่านนะคะวันนี้พร้อมแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนได้ยินเสียง ดังฟังชัดดีไหมคะ เป็นกำลังใจให้เราสามคนด้วยวันนี้เป็นไลฟ์แรกของเราสามคนเลยทุกคนเป็นยังไงคะเป็น
อะไรเนี่ยตื่นเต้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ยังไงคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมคะ
เราอะค่ะตื่นเต้นไหมคะ
เอาถามคุณดูตื่นเต้นไหมคะ
ทดสอบเสียงให้ครับทดสอบเสียงกัน
ให้ทุกคนทดสอบเสียงตอนนี้เสียงดังฟังชัดดีไหมคะเสียงดังฟังชัดดีไหมคะ เป็นไลฟ์แรกของเราอยากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้เราสามคนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้โลกรู้ค่ะวันนี้เราสามสาวสามสไตล์ แห่ง MDK BKK จะมา พบกับทุกท่านค่ะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะคะแชร์ไปค่ะแชร์ไปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสามคนค่ะ
โค้ชจันบอกภาพชัดเสียงชัด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะภาพชัดเสียง
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ชัดดีนะคะ
เจบีดอบอกสามสาวสวยมากค่ะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะวันศุกร์สุดหรรษาเรามาพบทุกท่านนะคะวันนี้เรามาเต้นกันสักหนึ่งเพลงก่อนดีไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเต้นนะคะเพื่อ
หนึ่งเพลงเลยเหรอคะ
หนึ่งเพลงเหรอคะเอาสักนิดหนึ่งนะคะให้เราได้ออกกำลังกายออกท่าทางในระหว่างรอให้ทุกคนแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแชร์ไปนะคะแชร์ไปนะคะในขณะที่ทุกคนแชร์เราจะเต้นรอทุกท่านค่ะ วันนี้ขอสัก1 ล้านวิวนะคะขอสัก1 ล้านวิวนะคะตอนนี้ได้ประมาณ140,000แล้วนะคะ
โอ้
จิตหนึ่งจิตเดียวจิตตัวจิตดีแยกชั่วจิตไม่กลัวมารภัยจิตอาสาจิตสัมผัสจับใจ จิตอาสาจิตสัมผัสจับใจจิตเดิมแท้ยิ่งใหญ่จิตสดใสแกร่งกล้า พันห่วงใยดูแลสุขใจแท้แน่สุขใจที่มีค่า บริหารร่างกายนี้ผ่านมา บริหารร่างกายนี้ผ่านมาสุขภาพนำหน้าสุขทั้งกายและใจ ยามเช้าตื่นขึ้นมาทันทีสุขภาพจิตนี้ล้วนโชคดีมากมายอบรมสั่งสอนลูกหลานไทยได้ข้อคิดไป เป็นประโยชน์อย่างไร ยามเช้าตั้งสติสัมปชัญญะบริหารเวลาอันเป็นมงคลเรื่อยไป อบรมสั่งสอนลูกหลานไทยรู้ธรรมะไป เรื่องกินเรื่องใหญ่ กินได้กินดี ผูกพันห่วงใยดูแลสุขใจแท้แน่สุขใจไม่รอรี บริวารมวลมนุษย์สี่
อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ดีที่สุดก็คือน้ำลายไม่บูดเราสามารถพูดคุยแล้วก็ กับใครก็ได้มั่นใจค่ะ กับเพื่อนๆของเราเวลาได้คุยกันอย่างเงี้ยมั่นใจ ถ้าใครได้ใช้พีมสมายแล้วตอนนี้ยอดมารัวๆหรือยังคะ ใครจะมียอดรัวๆ10 ลัง กดหัวใจรัวๆให้ด้วยค่ะ เชิญนะคะพีมสมายของเรานี่สุดยอดจริงๆค่ะเพราะเป็นสารสกัดจากสมุนไพรล้วนๆค่ะ เอาไปใช้ มีติดบ้านไว้ไหนใครไม่มีฟันบ้างคะใครไม่ได้มีฟันบ้างคะถ้าใครมีฟันต้องพีมสมายของเราเลยค่ะสุดยอดจริงๆค่ะ
มีค่ะ
ขอบอกเพราะใช้อยู่ทุกวันตอนนี้ใช้แล้วประทับใจมากค่ะเยี่ยมจริงๆเลยค่ะอ้าวทีนี้พีมสมายแล้ว เราก็จะมาถามความรู้สึกของ กาแฟพีมของเราบ้างเป็นยังไงบ้างคะกาแฟพีมของเรา
ค่ะ นะคะ
พี่ใหญ่ของเรา
ใช่ค่ะกาแฟพรีมประกอบด้วยสมุนไพร39 in 1นะคะ ค่ะใช้ หญ้าหวานให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะสำหรับสาวๆที่ชอบผิวพรรณนะคะ ก็มีคอลลาเจนจากแครอทค่ะ
ว้า ว
ค่ะนะคะ
เป็นเจไหมคะ
เจค่ะสูตรเจนะคะค่ะด้านหลังนะคะจะเขียนว่าเป็นภาษาจีนสูตรเจนะคะมั่นใจได้เลยนะคะ ค่ะก็เราได้ดื่มกาแฟตื่นมาใช่ไหมคะทุกเช้า
ค่ะ
จะปรับความสมดุลในร่างกายของเราทั้งระบบเลยนะคะเราต้องดื่มตอนท้องว่างนะคะจะดีเลยนะคะค่ะตอนนี้ก็มีโกโก้เช้าดื่มกาแฟ บ่ายดื่มโกโก้นะคะ
ค่ะ
ตื่นนอนมาแปรงฟันอีกโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ครบเซตเลยค่ะครบเซตเลยตรงนี้สุดยอด
ค่ะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับวันนี้ถ้าเกิดผมอยากสั่งซื้อระบบสมาชิกเนี่ย
มากค่ะ
ผมสามารถสมัครได้เลยไหมครับ
การสมัครสมาชิกนะคะ สามารถสมัครได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ทุกท่านสามารถสมัครสมาชิกได้และติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศของเราได้เลย ติดต่อผู้ที่แชร์คลิปนี้ก็ได้นะคะ ท่านจะสามารถ สมัครสมาชิกและใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้แบบนี้ค่ะ นี้เมื่อเช้านี้บริษัทได้เปิดระบบการสั่งซื้อ สมาชิกทุกท่านสามารถสั่งซื้อได้นะคะเป็นจำนวนลังและวงเล็บว่าท่านจะเอาผลิตภัณฑ์ไหนนะคะจะเอาโกโก้หรือว่ายาสีฟันให้วงเล็บไปแล้วบริษัทเนี่ยจะจัดสินค้าให้ท่านตามที่ท่านแจ้งเอาไว้แต่ในส่วนของโกโก้นี้นะคะคุณหนูขอแจ้งนิดนึงนะคะตอนนี้โกโก้ของเรายังไม่ใช่สูตรเจนะคะแต่ทุกท่านที่เป็นสายรักสุขภาพสายทานเจไม่ต้องเสียใจไปนะคะหลังจากที่เราผลิตล็อตนี้เสร็จ หมดแล้วนะคะเราจำหน่ายล็อตนี้หมดแล้วท่านประธานบอกกับเราว่าจะทำสูตรเจให้กับสมาชิกทุกท่านค่ะเป็นยังไงคะสุดยอดไหมคะ
ดีมากเลยค่ะ
ยอดค่ะ
ขอหัวใจรัวๆให้กับท่านประธานของเราหน่อยค่ะ
เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืม
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะตอนนี้เห็นเราสามสาวอย่าเพิ่งตกใจปิดไลฟ์หนีไปนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะอันนี้เป็นไลฟ์แรกของเรานะคะของ MDK BKK กรุงเทพมหานครของเรานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยแชร์สักนิดนะคะเป็นกำลังใจให้เราค่ะขอกับกด love ๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอันนี้เป็นไลฟ์แรกถ้าผิดพลาดอย่างไรขออภัยด้วยนะคะเป็นไลฟ์แรกของเราเราจะมีไลฟ์อย่างนี้เรื่อยๆนะคะ
เอาอย่างนี้เอาเป็นกติกาใหม่
เหมือนเดิม
เอี่ยมเลย
ใหม่เอี่ยมเพิ่งคิดสดๆเลย
เอาเป็นว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าใครแชร์ได้อีก30 แชร์
30 แชร์
รีบแจ้งชื่อและนามสกุลมา
ได้
โดยด่วนอ้าวเริ่มค่ะให้เวลา3 นาทีเช่นกัน
ดี ชีวิตดีมีความสุขแชร์แล้ว30กลุ่มอ่ะสองท่านเลย
ให้สองท่านเลยคนเจ้าใจดี
สองท่าน สองท่านเลยแชร์แล้วคนละ30
เยี่ยมมาก
ผู้โชคดีของเรานะคะ ที่เฟซชื่อว่าดีเจนันรับหนึ่งห่อนะคะแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ในการจัดส่งได้เลยนะคะในส่วนตัวนะคะในเพจกาแฟสมุนไพรที่ท่านกำลังดูอยู่นะคะท่านเข้า
ชีวิตดีชีวิตดีมีความสุขด้วย
ไปในลิงก์ได้เลยนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ
น้ำหวานน้องน้ำหวาน
ผู้ที่โชคดีของเราเฟซนะคะที่ชื่อว่า
ชีวิตดีมีความสุขค่
ดีมีความสุขค่ะ
ชีวิตดีมีความสุข
ะ
คือน้องน้ำหวานของเรา
ยินดี
ใช่
นั่นเองนะคะขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้เรา
ยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะที่ได้รับโกโก้ของเรานะคะยินดีด้วยค่ะ
ที่เป็นกำลังใจ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะคะใน ข้อความนะคะในข้อความ
ให้ทักมา inbox
ทักมาทาง inbox นะคะทักมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะจัดส่งให้ท่านฟรีไม่เสียตังค์
แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลย
ปรบมือของหัวใจรัวๆให้กับผู้โชคดีของเราทั้งสองคนค่ะ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์รัวๆเลยค่ะส่งหัวใจรัวๆให้พวกเราด้วยนะคะ
อ่ะ พิมพ์ครับพี่
อีพิมพ์โกโก้ไปแล้วเอานี้ พิมพ์คอฟฟี่บ้างนะคะพระเอกตลอดการของเราตั้งแต่เริ่มเปิดมานะคะยอดจำหน่ายทะลุนะคะโอ้โหเป็นแสนๆหลักล้านก็ว่าได้ พิมพ์คอฟฟี่นะคะต้นตำรับของเรานะคะเปลี่ยนจาก 22 in 1 มาเป็น
39 in 1 ค่ะ
39 in 1 วันนี้ใจดีค่ะแจกไปเลย2ห่อ
สองห่อ
อ้าวมา
รัวๆมาเลยค่ะ
ว่างกัน
กติกาเอางี้
กติกา
ถูกเยอะก็ได้เลยนะคะ
อ๋อ
เพราะวันนี้30แชร์ยังเยอะนะ
โค้ชวาวบอกว่าอันนี้โอ้โหกว่าจะได้ของโค้ชวาวทีมคอฟฟี่นี่โค้ชวาวเขาจะมีความเชี่ยวชาญมาก
อ่า อืม
เขาเลยอยากให้ทุกท่านเนี่ยรู้จัก
อืม
กับ
ว่ามีสมุนไพรเนี่ย
ตัวไหนบ้าง
อะไรบ้าง
ที่เพิ่มที่เพิ่มที่เพิ่มมา
ให้ ที่อ๋อสมุนไพรที่เพิ่มมาจาก 22 เนี่ย
ใช่ค่ะ
ตัวไหนที่เพิ่มมาให้พิมพ์บอกมาใครพิมพ์ครบนะคะคนแรกรับไปเลย1 ห่อค่ะ
หนึ่งห่อ
ค่ะ
เอาพิมพ์เลยค่ะเปิดตำราเลยค่ะเปิดเลยค่ะเปิดเลยอันไหนที่มีเพิ่มมายกคุณหนูยกตัวอย่างนิดนึง
อ่าค่ะ อืม
ยกตัวอย่างนิดนึงนะคะที่เพิ่มมาโอ้โหไปไล่ดูเลยค่ะ
ได้ บอกให้ค่ะพลูคาวอ้าวพูดพร้อมกันเลย
ภูขาว
อ้าวมีใบด้วยมีใบด้วยมีใบด้วยค่ะ
ภูขาวเอามีอะไรที่เพิ่มมาจากสูตรเดิมเอา
ค่ะ
มีใบด้วยมีใบด้วย
พิมพ์รัวๆค่ะพิมพ์พิมพ์พิมพ์คนแรกได้ไปมันไม่ยากเลย
อือฮึ
มันไม่ยากเลยคำถามนี้แต่คำถามหินมาก <laughs> มันไม่ยากเลย
มันไม่ยากเลย
มันไม่ยากเลยแต่มันยากตรงที่ต้องมานั่งจิ้ม
มันไม่ยากเลยมันไม่ยากเลยเห็นไหมมันไม่ยาก
ค่ะ
มันไม่ยาก อันนี้อย่ามาโทษครูหนูนะโทษคุณวาว คุณวาวนะ
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
อ้าวมีคนตอบมีคนตอบใหญ่ sea buckthorn
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
อีบัค
คุณ
ค่ะ
ทอน
พิสมัยก็ตอบมาแค่อย่างเดียวเองนะ sea buckthorn อันเดียว
ค่ะ
ต้องตอบให้ครบนะ
อ๋อ ตอบได้มากที่สุด
มาเลยค่ะ
พิมพ์เป็นเซตเดียวเลยเราจะมานับว่าใครเยอะที่สุดรับไปเลยค่ะง่ายมากง่ายมากรีบเลยค่ะรีบ
มืออาชีพแล้วนะคะ
เป็นมืออาชีพ
ค่ะ แล้ว
โค้ชวาวให้เวลา
ผลิตภัณฑ์เราก็ออกมาตั้งแต่กุมภา หลายเดือนแล้วนะคะ ค่ะน่าจะตอบได้นะคะ
ตอนนี้3 นาทีมีเวลาวิ่งไปค่ะไปที่กล่องกาแฟไปยกมาแล้วมานั่งพิมพ์
อ่า
เลยค่ะสมุนไพรที่เพิ่มมา ภูข่าว ซีบัคทอนคือพิมพ์อยู่ในอันเดียวกันนะแล้วเดี๋ยวจะมานับ
กระชายขาวกระชายดำ
กระชายขาวกระชายดำพิมพ์มาเลยค่ะ
ใครพิมพ์ได้มากกว่าใครตอบได้มากกว่า
บอกเยอะแล้วเนี่ยบอกเยอะแล้วบอกเยอะแล้ว
ภายใน3นาทีโค้ชวาวแจกทันทีค่ะ
แล้วเราก็จะแจกโค้ชวาวกลับบ้านด้วยค่ะ
และคุณสายนาทีเยอะที่สุดรับรางวัลไปเลย
ค่ะกาแฟทีม39 in 1 ใครยังไม่แชร์รี บแชร์เลยนะคะ30เท่านั้นนะคะ30แชร์ใครแชร์แล้วใครเร็วใครได้ใครแชร์แล้วครบ30แชร์ครบ30แชร์พิมพ์ที่หน้าไลฟ์ของเราเลยค่ะว่าครบแล้ว30แชร์รับไปเลยห่อสุดท้ายของวันนี้ค่ะที่เราแจกเราอยากให้ท่านไปลองชิมนะคะเราไม่บอกว่ารสแบบไหนให้ท่านไปลองเอง
เผื่อแป๊บเดียวไป 95 แล้วเอาเร็วเร็ว
เอาเร็วๆ 30 แชร์ 30 แชร์
เร็ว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  95 แล้วเร็วเร็ว
ด่วนเลยค่ะด่วนเลยค่ะด่วนเลยด่วนเลย
30 แชร์ 30 แชร์ 30แชร์
ด่วนเลยอ้าว ใครจะเป็นผู้โชคดีด่วนเลยนะคะ อย่าลืมแจ้งชื่อด้วยนะคะ
ไหม
เอาเลยเนยเนย
ขอแสดงความยินดีกับน้องเนยค่ะ
30 แชร์ น้องเนย
ว่า
ค่ะ
ห่อสุดท้ายรางวัลห่อสุดท้ายวันนี้ขอมอบให้กับน้องเนยท่าขี้เหล็ก ประเทศพม่าค่ะ โอ้โห
สุดยอดจริงๆค่ะสุดยอดแจก
ทีมก๊อปปี้เราระดับ อาเซียนเลยนะก้าวไกลไประดับอาเซียนแล้วนะประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ค่ะ
เป็นผู้นำ
นะคะ
ค่ะ
ซูเปอร์ VIP ด้วยนะคะ
เป็นผู้นำซุปเปอร์ VIP วันนี้เห็นนะคะคือเมื่อวันอาทิตย์โค้ชจันนะคะรับกับน้องฝ้ายรับ
ค่ะ
เข็มเกียรติยศและถ้วยนะคะส่งมอบให้กับน้องเนยไปแล้วก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเนยด้วยนะคะเดี๋ยวรอบหน้าน้องเนยต้องมานะคะมารับด้วยตัวเองนะคะขึ้นตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือ MG ต่อไปนะคะ
ค่ะ
วันนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ มี
เอ็
ดีเจนุ่นนะคะ
อ่า
แล้วก็
ดีเจนันดีเจนัน
เจนั้น
ดีเจนันแล้วก็น้องน้ำหวาน
พี่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
แนน
คุณสายนาทีแล้วก็น้องเนยสี่ท่านนะคะแจ้ง
เนย
ขอบคุณผู้ร่วมกิจกรรมที่ทำให้ยอดแชร์เราพุ่งกระฉูด
แจ้งมาในข้อความนะคะทักมาที่ inbox ของเรานะคะชื่อที่อยู่ในการจัดส่งนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแพ็ค รางวัลนะคะไปให้แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราโค้ช3ท่านวันนี้เป็นไลฟ์แรกของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องขออภัยด้วยเดี๋ยวรอบหน้าเราเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวค่อยมา
มาแจกกันใหม่
มาแจกกันใหม่ค่ะแจกกันใหม่อีกนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวติดตามในเพจของเรานะคะว่าเรานะคะจะจัดกิจกรรมดีๆไลฟ์สดแจกอีกเมื่อไหร่นะคะแล้วพบกันค่ะวันนี้เราทั้งสามเป็นยังไงคะ
แจกกันใหม่อีกค่ะ
ขอลาไปก่อน
อ๋อ
ขอลาไปก่อน
นะคะ
ขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 16 ท่านนะคะขอบคุณครับ
ตอบแล้วตอบแล้ว
เรียบร้อย
55 นาที
จบแล้วเย้
จิตหนึ่งจิตเดียวจิตตัวจิตดีแยกชั่วจิตไม่กลัวมารภัยจิตอาสาจิตสัมผัสจับใจ จิตอาสาจิตสัมผัสจับใจจิตเดิมแท้ยิ่งใหญ่จิตสดใสแกร่งกล้า
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการไลฟ์สดวันนี้นะกับสามสาวนะครับ SVVIP นะโดยโค้ชครูหนูนะครับโค้ชวาวแล้วก็ โค้ชเกสนะครับที่ให้ความรู้กันนะครับทั้งความสนุกความบันเทิงนะครับแล้วก็มีของติดไม้ติดมือนะสำหรับท่านที่สนใจนะครับทาง MBK Center นะครับก็ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกสายงานนะครับและที่สำคัญก็คือก็มีคอร์สสอนออนไลน์ด้วยนะครับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับครับ
พันห่วงใยดูแลสุขใจแท้แน่สุขใจที่มีค่า
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสามสาวด้วยนะคะ
บริหารร่างกายนี้ผ่านมา บริหารร่างกายนี้ผ่านมาสุขภาพนำหน้าสุขทั้งกายและใจ